เราจะมาดู หญ้าล็อตแรกนะครับที่เราโอ้โห สั่ง มานะ นี่ก็เป็น10ล้อ เป็น10ล้อคันแรกนะครับ อันนี้ลงที่บ้านศาลาช้าง26เชือก นะครับ อาจจะมีเยอะกว่านี้แหละเดี๋ยวให้เขามาลงชื่อกันเอง ในอีกประมาณรอบ2รอบเขาคงจะลงชื่อเอง มีทั้งหมด5พูดง่ายว่ามี5ล็อกนะครับ1 2 3 4 5ล็อก ปกติที่ทางเพจเขาสั่งเนี่ย จะเป็น4ล็อก6ล้อ 12,000 หรือ10ล้อ ครับ10ล้อก็คือ12,000ได้4ล็อกอันนี้ 15,000นะครับ 15,000แต่ว่าผมขอ 3,000 ส่วน 3,000 นี่ผมออกเองนะอีก 12,000 นี้ให้เขาไปแจกช้างทั้งหมด กี่เชือกก็ ว่ากันไปนะจ๊ะ เริ่มที่บ้านศาลาก่อนอันนั้น กลุ่มอะไรครับกลุ่ม1หรือกลุ่ม2ครับ กลุ่ม2สั่งยัง เอารถบางนัดเพื่ออะไรครับ
เอาของลุงเสืออันนี้บัตรประชาชนกับไอ้สมุดบัญชีเขา
อ๋อ
มาวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
จะ
ได้ครับได้ครับ
มาวันอาทิตย์
กี่เชือกนะครับที่ลงชื่อไว้
เดี๋ยวต้องขอดู ก็มีรายชื่ออยู่ประมาณ30กว่านะ
50กว่ารวมกับอินจันยัง
รวมหมดแล้วรวมบ้านหนองบัวด้วยมันมีบ้านหนองบัวมาเพิ่ม
ไปเขาขอไปขอเข้า
เขาบอกว่าเขามาขอเข้าแต่ไปลงกับคุณสิงห์คุณเสือแล้วไปลงกับบอสแล้ว
อ๋อได้ครับได้ครับ
ค่ะ
โอเคฮะ แล้วนี่มีคนถามเรื่อง ที่ทางรัฐเขาจะช่วยนะ
อ๋อ
มันเป็นยังไงครับที่ไปประชุมกันวันนั้น
ก็ เมื่อวันที่28ก็มีเอกสารลิงก์ด่วนนะคะจาก
ครับ
สุพร อัตถาวงศ์บอกว่าจะให้ สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาตรวจสอบ
ตกลงเราจะส่งเอกสารไปไหมหรือว่ายังไง
ส่งค่ะส่งพี่จอยจะไปกรุงเทพแต่2 วันแล้วที่พี่จอยคัดรายชื่อ
โอ้โหตกใจเบิดยังโอ้โห แม่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเขาสัมภาษณ์กันอยู่ไหม
เฮ้ยอย่าเล่นข้างหลังนั้น
เออ
ควานจอยยังไม่ได้ระวังเดี๋ยวเธอเอ็มไม่
เออ แล้วไงต่อฮะ
เดี๋ยวให้แม่ดาวมาสู้เลยเดี๋ยว
เออ
ก็เนี่ยค่ะพี่จอยก็ได้คัดเอกสาร2 วันแล้วแต่ยังไม่เสร็จวันนี้ก็คงน่าจะคัดที่บ้านอีกวันหนึ่ง
อ่า
ค่ะเพราะว่าจะแยกว่าช้างอยู่ในปาง
อืม
ก็ ชุดหนึ่ง
ครับ
ช้างอยู่กลับคืนถิ่นก็ชุดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้มันเรียบร้อยเกี่ยวกับเอกสาร
อันนี้เป็นสำนักนายกโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็มีไปยื่นกับ จังหวัดอีก
จะมีไปยื่นจังหวัดนี้พี่จอยไม่ได้ไปเนาะ
ก็รู้ว่าใครจะช่วยก่อน ดู
ก็ น่าจะรัฐบาลแหละยิงตรง
<laughs> นะ แล้ว คิดว่าอีกนานไหมครับเขาที่เขาจะลงมา
ก็ น่าจะก่อนงานช้างพี่จอย ว่าคาดว่าน่าจะก่อนงานช้างเลย
ก่อนกระช้าที่เขาจะลงมาสำรวจ
ค่ะ
อ๋อก็ขอให้เขาเข้ามาช่วยไวๆ
เพราะว่าทาง กรรมการช้างแห่งประเทศไทยเนาะสุรสิทธิ์ มุทุสาหิมนี่ก็ได้แบบว่าประสานงานกับคณะรัฐบาลสายตรงอะค่ะมีสายตรง
แกรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาล
ใช่ใช่
ก็น่าจะภาวนาว่าให้รัฐมาช่วยไวๆ
ค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ช่วย
ก็ขอบคุณบอสใหญ่นะคะที่สั่งสับปะรดมาให้กิน
โอ้ไม่ใช่ว่าครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทางเพจอีจันที่ช่วยในล็อตแรก
<laughs> ได้ ค่ะก็
เรา ก็ ช่วยในล็อตที่2 FC ก็ช่วยในล็อตที่2ครับ
ขอบคุณขอขอบคุณFC ของบอสใหญ่ด้วยนะคะช่องบอสใหญ่มากๆที่สนับสนุนค่าอาหารช้างให้ชาวช้างตกงานได้กินนะคะ
โอ้ ไม่ใช่ครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วของเราสั่งวันที่1
ค่ะวันที่
แต่รถคันนี้สั่งมาก่อนให้บ้านศาลา
1 มาส่ง ค่ะ
จะให้อาทิตย์ละ2รถเหมือนกัน ครับเดือนนี้น่าจะช่วยได้เดือน ถ้ารัฐบาลเข้ามาเร็วเดือนพฤศจิกาเราน่าจะช่วยได้เต็มที่นะครับแต่ถ้า อาจจะมีกระบวนการของรัฐเข้ามาเนาะอาจจะ
ค่ะ
ล่าช้าหรือว่าเร็วก็ขึ้นอยู่กับทางรัฐที่เขาจริงจัง
ทาง ใช่ค่ะ
โอเคขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ
30 เชือกไป4กลุ่ม5 กลุ่มกับบ้านศาลา
ก็ ใช่ก็เดี๋ยว
6 กลุ่มกับพัทยา7ทุน
อู้
8อีก
อย่าว่าเลยช้างเราช้างตกงานขอความช่วยเหลือ
ใช่ครับ
ก็มีอยู่หลายเชือกเนาะ
มีหลายเชือกบางเชือกเขาก็ไม่ได้กลับมาเพราะว่าไม่มีหญ้ามีอะไรกินนะครับเราก็เข้าใจเขานะ
ค่ะ
โอเคครับตามนั้นแหละครับ
ค่ะ
เดี๋ยวปิ้นเอกสารอยู่ในบ้านก็ได้ครับมัน
บ้าไม่ไงเอ็มหีนี่เนาะ
เนาะ ปล่อยหลุดอีกจังมือเนี่ยนะ ปล่อยช้างหลุดมาวิ่งหน่อย
รุดมาเล่นลุก
เจอของแท้ นะฮะ ขอบคุณ FC ทุกคนป๊าด เห็น10 ล้อแล้วก็จะกรูจะกรู คันนี้ น่าจะถูกใจ ช้างที่อยู่ บ้านศาลานะ26 เชือกเอง ก็ตามกัน ก็ให้แต่ละกลุ่มนะ เขาที่ทำมามีเพจที่เขาทำมานำร่องอยู่แล้ว ให้เขาทำมา ก็นำร่องเขาเหมือนเดิม นะ ทางวันที่1ผมก็มีหน้าที่จ่ายตังค์ครับ สนับสนุน เป็น สื่อกลางให้ FC ในการกระจาย ความช่วยเหลือให้ทั่วถึง อย่างว่าครับ ต้อง เดือดร้อนแม่แม่ FC ต้องขออภัยขอโทษกันด้วย นะแต่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะ มี โรคร้ายเข้ามาก็ต้องขอโทษด้วย แต่ถามว่า ผมหารถอยู่ผมก็หาอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้เอามาออกมาช่วย FC ครับให้ออกมาช่วย ชาวช้าง อาจจะไม่ช่วยได้เยอะแต่ช่วยได้รถหนึ่งสองรถก็ยังถือว่าดีครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของผมลงไปด้วย เนาะ แล้วก็ ยังไงล่ะ ฮะมันก็แพงรถ เป็นล้านนะ เอาออกมาช่วยเหลือก็ คันละ600,000ไปดูมามัน ก็ไม่ค่อย ชัวร์เท่าไหร่ครับรถมันสภาพดีๆแต่มันขายราคานี้ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็อย่างว่าครับอยู่ไปก่อน นะ ถึงเวลา ค่อยว่ากันนะฮะ เจมี่ก็ ตกงานทุกเชือกตกงานครับ แต่ พออยู่ได้ครับไม่ซีเรียสครับ มีแปลงหญ้ามีอะไรดีๆเยอะๆช่วยๆกัน ฮะ ยังไง ก็ฝากไปถึงหน่วยงานนะครับที่ ความช่วยเหลือช้างตกงานครับชาวช้างที่ตกงาน ช่วยๆมาดูมา นี่หน่อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ